สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เปลี่ยนแปลงบ่อย มีทั้งฝนตกหนักในบางพื้นที่สลับกับอากาศร้อน ผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดนราธิวาสฝากความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชน วันนี้ที่ 20 สิงหาคม 2564 สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและในจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ท้องฟ้ามืดในบางช่วงของวัน โดยเฉพาะช่วงเย็นสายๆก่อนค่ำ ท้องฟ้าปิดคล้ายจะฝนตก เป็นอย่างนี้มาเกือบสัปดาห์แล้ว สลับกับอากาศร้อนชื้น อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนได้ ผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดนราธิวาสฝากความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนให้ดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะขณะนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ต้องคำนึงถึงสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ เพราะส่งผลต่อการดำรงชีวิตในท่ามกลางโรคระบาดโควิด-19 สภาพอากาศใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนตกหรือฝนฟ้าคะนองกระจายในหลายพื้นที่ และฝนตกหนักบางแห่งทางตอนล่างของทางภาคใต้ ลักษณะทางอุตุนิยมวิทยาที่สำคัญ ลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ และประกอบกับหย่อมอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซียทำให้ตอนล่างของทางภาคมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่
ก็ช่วงนี้ก็จังหวัดนราธิวาสเราก็ยังอยู่ใน ช่วงที่ได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อยู่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นฝนบ่ายถึงค่ำซึ่ง เราไม่ใช่เป็นจังหวัดที่รับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ แต่ว่าอาจจะบางช่วงก็จะแรงขึ้น ก็จะมีฝนตกในช่วงบ่ายถึงค่ำอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ในบางช่วงอย่างช่วง2-3 วันมานี้ก็อาจจะมีลักษณะของลมตะวันออก มีกำลังแรงขึ้น ก็เลยให้มีฝนตกในช่วงเช้าถึงช่วงเช้า
ครับ ครับ
บ้างเป็นช่วงเป็นบางช่วงเท่านั้นเองนะครับ
คือขณะนี้ยังไม่ได้เช่าช่วงหน้าฝนอย่างเป็นทางการใช่ไหมครับ
ครับ สำหรับจังหวัดนราธิวาสเรานี้ก็ จะเป็น ที่จะได้รับอิทธิพลจาก มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ก็คือช่วงปลายปีช่วงกลางเดือนตุลา
อืม เดี๋ยวต้นไป
ก็จะเป็น ฝนนี่ก็จะเริ่ม
เริ่มมาแล้ว
ตกชุกแล้วก็หนาแน่นแถวภาคใต้ฝั่งตะวันออกนราธิวาสเราด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับภาพรวมปีนี้ปริมาณน้ำเพียงพอหรือว่าล้นหรือว่าเกินค่ามาตรฐานไหมสำหรับจังหวัดนราธิวาส
จาก การ
จากข้อมูล
วิเคราะห์แล้วก็ติดตามของทางกรมวิทยาก็คาดว่าปีนี้ก็ภาพรวมนะครับก็จะสูงกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ 5-10% นะครับ
นายมณีอุทรักษ์ผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวว่าความน่ากังวลอาจจะไม่ถึงน้ำท่วมเฉียบพลันแต่เป็นเรื่องของดินถล่มก่อให้เกิดอันตรายกับประชาชนได้โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ใกล้เชิงเขาและพื้นที่ที่เคยน้ำท่วมซ้ำซ้อนจะเป็นแหล่งอมน้ำและทำให้ดินทรุดในที่สุดฝากพี่น้องประชาชนเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
คือยังต้องระวังตัวไหมครับ
ก็ต้องระวังอยู่เพราะว่าเนื่องจาก พฤติกรรมในการใช้พื้นที่ของบ้านเราก็ พื้นที่เดิมที่เคยมี
ท่วมขัง
ท่วมขังแล้วก็มีดินสไลด์เนี่ย
ก็ต้องระวัง
บางช่วงก็อาจจะมีฝนตกหนักนี่ก็ โอกาสที่จะเกิดดินสไลด์ขึ้นมาได้นะ
ครับ
เราก็ใช้มาได้นะฮะนี่ก็ต้องมีการติดตาม แล้วก็เฝ้าระวังด้วยในช่วงที่มีฝนหนักอะไรเงี้ยนะฮะแต่ก็ไม่ถึงกับว่า
ต้องกังวลมากเกินไป
ถึง ขับอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็ช่วงนี้ก็เนื่องจาก สภาพอากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนี่ก็อยากให้พี่น้องประชาชน ก็ ดูแลสุขภาพนะครับให้ดีด้วยเพราะว่า ร้อนมากเนื้อว่าฝนตกก็เย็นอะไรเงี้ยอาจจะร่างกายปรับตัวไม่ทันก็ อยากให้มีการออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ โรคระบาดของโควิดก็อาจจะให้มีการท่าน
โรคระบาด
ออกกำลังกายก็อยู่ในบ้าน
ครับ
ด้วยอะไรเงี้ยก็จะเป็นการดีอะไรเงี้ยนะครับ
จังหวัดชายแดนภาคใต้จะเข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับภาพรวมข้อมูลตัวเลขน้ำฝนสะสมตลอดทั้งปีจังหวัดนราธิวาสตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 18 สิงหาคม 2564 อยู่ที่ 917.1 มิลลิเมตร คิดเป็นร้อยละ 37.32% เกินเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้เล็กน้อยนอกจากนี้นอกจากต้องเฝ้าระวังที่กล่าวมาข้างต้นแล้วเรื่องอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างมากขึ้นเพื่อให้สุขภาพที่แข็งแรงไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อง่ายขึ้นจากโรคระบาดโควิด -19 มุฮัมมัด ราฟี มานกกุล สำนักข่าวไว้รายงาน